ไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะเป็นรัฐบาล เป็นฝ่ายค้านหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเขายังมีเสียงเข้าไป สมาชิกสสเขาได้ไปตั้งเป็นร้อยๆน่ะ อันนั้นเนี่ยไม่สูญเปล่าหรอก ไม่สูญเปล่ายังไงเขาก็ยังจะเข้าไปส่งเสียงแทนเราไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามคือเราก็ต้องมองให้เห็นแบบนี้ แต่ถ้าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมอะไรเราก็ต้องไม่นิ่งเฉยก็เหมือนที่หลายๆคนที่เขาไม่นิ่งเฉยคนรุ่นใหม่อันนี้ต้อง คนเจนซีเนี่ยเราต้องชื่นชมเขาความกล้าหาญคือต้องให้อ่ะความกล้าหาญ ยุคนี้คนก็ไม่ค่อยกลัวนะเพราะ คนเขามีสื่ออยู่ในมือเขาก็ไม่ค่อยกลัวหรอก ถ้าเป็นสมัยก่อนนั้นน่าจะยาก ขนาดมีสื่ออยู่ในมือไลฟ์สดบางทียังเห็นกิริยาอาการของเจ้าหน้าที่ที่แบบฮะ นี่ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ยขนาดไลฟ์สดนะยังพูดจาแบบนี้นะ ไม่กลัวคนวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรแต่เราพูดถึงสมัยก่อนที่ไม่มีสื่อแบบเนี้ยไม่มีไลฟ์สดไม่มีอะไรเงี้ยการรับรู้เข้าถึงยากมากอันนี้ไม่ต้องพูดเลยว่าโอ้โหจะแบบมุบมิบกันอีกเท่าไหร่ใช่ปะล่ะ แต่ว่าโดยที่สุดท้ายแล้วแหละสมมติแบบกกต.เคาะแล้ว ที่ฝั่งที่เราเลือกไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้อะไรก็เราก็ต้องให้กำลังใจเขาต่อไปในฐานะการทำหน้าที่ จะเป็นฝ่ายค้านหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องทำงานต่อไป ไม่มากน้อยประโยชน์ต้องมีเชื่อดิฉันเถอะ เขาต้องเข้าไปช่วยผลักดันอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนี้มันมีกรรมาธิการมีอะไรด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้มันยังมีหรือเปล่าพวกกรรมาธิการตรวจสอบนู่นนี่นั่นเหมือนที่ดิฉันเคยเข้าไปอ่ะกรรมาธิการศาสนาอย่างเงี้ย <laughs> ไปนั่งในที่ประชุมกรรมาธิการศาสนาเชิญไปพบเขาใช้คำว่าเชิญไปนิมนต์ไปรถมารับถึงวัดเลยนะแต่จริงๆรัฐสภามันอยู่ใกล้วัดไส้ทองอยู่แล้วตอนนั้นนะที่มีประเด็นไลฟ์สดกับพี่สมปองอ่ะนั่งรถกรรมาธิการไปเลยนะ เข้าไปในสภา เป็นการเข้าสภาครั้งแรก ไปชี้แจงกับกรรมาธิการนู่นนี่นั่น ไม่มีอะไรเลยนอกจากหัวเราะเยอะไป ไม่ค่อยสำรวม ไม่ค่อยสำรวมอ่ะต่อไปขอได้ไหมว่าธรรมะสัก80หัวเราะ20แล้วก็ที่พี่ปองเอามาแซวไงแล้วกูจะแบ่งยังไงวะ <laughs> กูจะแบ่งยังไงวะ มันจะมีเกณฑ์แบ่งยังไงวะ ธรรมะ80หัวเราะ20แบ่งยังไงวะ ก็เลยเจริญพรเจริญพรได้เจริญพร ก็เจริญพรอย่างเดียวเลยตอนนั้นนะ นะนั่นแหละ ก็มีกรรมาธิการมีอะไรอยู่ที่ทำหน้าที่เป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งอ่ะ ดิฉันเคยไปตอนที่สมัยคุณพิธาตอนนั้นทำรายการอยู่นะใช้สิทธิ์ในฐานะของความเป็นสื่อมวลชน ได้เข้าไป คุณเจี๊ยบเชิญไปด้วยไปถ่ายคุณเจี๊ยบตอนนั้นคุณเจี๊ยบเขาเป็นที่ปรึกษาของรองประธานสภาก็เข้าไปได้ ก็เข้าไปแต่เข้าไปตามกฎตามระเบียบเขานั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นวันที่เขากำลังจะยกมือได้เจอคุณพิธาด้วยนะได้เจอคุณพิธาด้วยเขาก็เหมือนเขามีความมั่นใจนะ เขาก็เหมือนมีความมั่นใจว่าเขาจะได้นะยังไงเขาก็มั่นใจนะตอนนั้นนะ แต่ดิฉันดูทรงแล้วก็รู้สึกว่ายากอยู่ตอนนั้นนะยากแต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขานะฮะ ไปสัมภาษณ์เจี๊ยบ แต่ได้มอบดอกไม้ให้คุณพิธาอยู่ตอนนั้นใส่ชุดสีม่วงไปคุณไปดูย้อนหลังได้ แล้วก็เดินผ่านสวนั่งกินกาแฟกินน้ำชานั่นแหละที่เงินภาษีกูนั่นน่ะ นั่งแดกน้ำชากันอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงพูดมาแต่ดิฉันไม่ได้ยินหรอก คนทีมงานข้างหลังได้ยินเข้ามาได้ไงวะ มันพูดว่าเข้าได้ไง กูจะสวนกลับแล้วพวกมึงอะเข้ามาได้ไง มึงเข้ามาทางไหนกูก็เข้ามาทางนั้นแหละ มึงเข้ามาทางไหนล่ะประตูหรือเปล่าล่ะประตูรัฐสภาหรือเปล่าล่ะกูก็เข้ามาทางประตู กูเหาะมามั้งกูเหาะมามั้ง กูเหาะมา กลางมากนั่งแดกชาแดกกาแฟกันอยู่นะที่ห้องข้างหน้าเนี่ยรอโหวตน่ะ มันเข้ามาได้ไงวะ อันนี้พูดเฉพาะสวที่แบบปากไม่ค่อยจะดีนะฮะไม่ได้เหมารวมนะสวที่ท่านดีๆก็มีเยอะท่านดีๆก็มีเยอะแต่ที่มันไม่ดีได้ยินเสียงซุบซิบนั่งอยู่โซฟาข้างหลังนั่งแดกชาแดกกาแฟอยู่เนี่ย เข้ามาได้ไงวะ กูก็เข้ามาได้แต่กูเป็นสื่อ กูเป็นสื่อ กูก็เข้ามาช่องเดียวกับที่มึงเข้ามานั่นแหละ โอ้โหเป็นสวแล้วแบบใช้คำพูดคำจา ไม่ค่อยจะตื่นพวกนี้พอมีอำนาจแล้วโอ้โหใช้คำพูด มันก็ไม่ได้รู้จักให้เกียรติคนอื่นคิดว่าโอ้โหตัวเองใหญ่โตเหลือเกิน มันไม่ได้นะคนเรานะอำนาจมันเป็นของชั่วครู่ อำนาจมันเป็นของชั่วครู่ แก่ๆกันนะลงมันก็นอนลงเหมือนคนอื่นนั่นแหละ ก็นอนลงเหมือนกันแหละค่ะเผาไหม้เหมือนกันแล้วต้องสำเนียกไว้บ้าง ที่ได้เข้าไปก็เข้าไปในฐานะตัวแทน หรือที่กลางเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวแทนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าคนน่ะถ้าเป็นแบบสมาชิกสภาอะไรเงี้ยต้องรู้ว่าเข้ามาในนามของชาวบ้านมาเป็นเสียงแทนชาวบ้านเป็นผู้ทรงเกียรติเป็นผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนของชาวบ้านแล้วก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอำนาจมันไม่ใช่เป็นอำนาจที่มันเรามีเองโดยตัวของเราเองไม่ใช่ มันไม่ใช่อำนาจของตัวเราเองเราเป็นอำนาจจาก ที่ประชาชนเขามอบให้มาทำหน้าที่แทนเพื่อ ผลประโยชน์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเห็นไหม เนี่ยดิฉันถึงไม่เป็นไงไม่ต้องมาชวนนะให้เป็นสวเป็นอะไรเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการดิฉันไม่เคยไปเป็นเลยนะไม่เคยไปเลยดิฉันปฏิเสธหมด เขาเชิญดิฉันไปเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการน่ะ ดิฉันไม่ไปดิฉันปฏิเสธไม่เอาเบื่อเพราะอย่างนี้แหละเบื่อ ไม่เอา อยู่เป็นแม่ค้าดีกว่าไม่มีหัวโขนสบายดี <laughs> เป็นประชาชนคนหนึ่งแหละสบายดี เป็นประชาชนคนหนึ่งสบายดี นี่แหละแล้วก็มีห้องสมุดนะน่าเสียดายมากทุกคนห้องสมุดไปใช้ได้นะห้องสมุด ในรัฐสภานั่นน่ะห้องสมุดใหญ่มากอลังการเวอร์ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ห้องสมุดอะเงียบมาก ที่ฉันได้ไปเดินอยู่นะห้องสมุดเขามีห้องสมุดด้วยนะรัฐสภาได้ไปใช้กันไหมไปใช้นะภาษีพวกเรา ไปใช้เลยภาษี มีห้องสมุดด้วย <laughs> ตลก มีห้องสมุด เงียบมากห้องสมุดใหญ่โตถึงเงียบมาก เงียบในที่นี้หมายถึงไม่มีคนเข้าไปใช้บริการน่ะ น่าเสียดาย เสียดายงบประมาณตั้งเท่าไหร่กี่ล้านกันน่ะทำอ่ะ ขอบคุณนะคะเพิ่มสินค้าหมายเลข1ลงในตะกร้าแล้วขอบคุณค่ะ ปลาอินทรีได้นะคุณแม่ปลาอินทรีได้ทุเรียนทอดได้ขอหนึ่งบ้านได้ไหมนะอย่าฟังอย่างเดียวสิตะกร้าสี่ไปปลาอินทรีแดดเดียวปลาสดไม่ใช่ปลาเค็มไม่คาวไม่เค็มทอดได้แล้วพร้อมทานเลย กดตะกร้าได้เลยค่ะเอาปลาอินทรีไปทานกัน ถ้าไม่กินปลาก็ไปตะกร้าสามมีน้ำพริกกากหมูไป ช่วยหน่อยช่วยกดก่อนไปเดี๋ยวคุยต่อเดี๋ยวคุยเป็นเพื่อนดึกๆค่ะซื้อปลาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ สักหนึ่งบ้านช่วยกดก่อน ช่วยกดก่อนเข้าร่วมแล้วขอบคุณค่ะช่วยกดก่อนนะช่วยกดก่อน กำลังดูสินค้าหมายเลข2ขอบคุณค่ะปลาพรุ่งนี้ส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ทำแล้วส่งเลยนะคะหลังส่ง1วันกรุงเทพจะได้ของปริมณฑล2วันต่างจังหวัดไกลๆส่งมาแล้วเชียงรายอย่างเงี้ยสุราษฎร์3วันได้ของเลย ไม่นาน ค่ะขอบคุณพี่โมจ๋านะคะโมจ๋าที่ขานรับขาไปโมจ๋าที่ขานรับขากดได้เลย ทำสดทำใหม่ค่ะไม่ต้องกลัว เป็นปลาสดแดดเดียวหากินยากนะปลาอินทรีที่เป็นปลาแดดเดียวอะที่ไม่ใช่ปลาเค็มอะนะส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นอินทรีเค็มที่กินกับข้าวต้มมันอะ เค็มปีเลยนะอันนั้นนะอันนี้เป็นปลาสดนะ เผื่อสนใจ เผื่อสนใจ กำลังดูสินค้าหมายเลข2ขอบคุณค่ะ 1,000 ท่านนี่สินค้าหมายเลข2หมายเลข3ขอบคุณค่ะ หมายเลข2น่าจะเป็นทุเรียนทอดนะคะมีคนกดทุเรียนทอดด้วยน่ารักมาก มีคนกดทุเรียนทอดด้วยขอบพระคุณค่ะ น่ารักที่สุดขอบพระคุณนะคะ แม่มาชลบุรีด่วนกกตมาแล้วไม่ใช่พี่โชครถแห่เหรอไหนดูสิกกตมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเรารายงาน real time นะ เดี๋ยวดูที่กกตมาแล้วกกตมาแล้ว ขอบคุณค่ะเดี๋ยวดูก่อน กกตมาแล้วเหรอ กกต ย่อมาจาก <laughs> กกตย่อมาจาก อุ้ยขอบคุณค่ะคนกดเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะโอ้ยหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านมาแล้ว ขอบคุณค่ะชลบุรีโมเดลขอบคุณค่ะขอหนึ่งบ้านนะคะน่ารักที่สุด ปลาได้น้ำพริกได้ค่ะกดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีเดี๋ยวดูกันนะกกตมาแล้วใช่ไหม กกตมาแล้วเนี่ย กกต ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ปลาอร่อยมากค่ะสั่งรอบที่2แล้วทุกคนเนี่ยรีวิวนะลูกค้ารีวิว เจ๊ปอหล่อนรักษามาตรฐานการทอดปลาไว้ให้ดีนะ อย่าให้ลูกค้าเขาผิดหวัง อ่ะเดี๋ยวเสียบก่อน <coughs> หนึ่งบ้านเด้อ ไม่เห็นนะ ในบ้านฟ้ายังไม่มีอัปเดตนะหรือมันไม่ขึ้นมา <laughs> หรือมันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวรอดู น้ำฝน เดือดมาก เดือดมาก เข้ารวมแล้วขอบคุณค่ะ921ท่าน ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ปลาพร้อมส่งวันพรุ่งนี้นะคะทอดวันต่อวันคือบอกงี้ก่อนสินค้าเราไม่มีสินค้าที่เราสต็อกไว้นะคะสินค้าทำตามออเดอร์เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นปลาอินทรีไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทอดอันนี้คือจุดแข็งของร้านเราเลยคือเราจะไม่ยอมเอาของที่ทำค้างส่งให้ลูกค้าเด็ดขาดปลาอินทรีทุกออเดอร์ที่สั่งคืนนี้จะต้องทอดวันพรุ่งนี้เช้ามาเราทำปลาสดทำแดดเดียวตากแดดครึ่งวันตอนบ่ายทอดตอนเย็นเรามีอะไรอะซับน้ำมันเรามีอะไรรอให้ปลาแบบแห้งสนิทเย็นสนิทเราถึงจะแพ็คแล้วแพ็คแล้วส่งลูกค้าภายในวันนั้นเลยก็คือพรุ่งนี้ก็ต้องส่งเลย ทำสดใหม่น้ำพริกกากหมูก็ปรุงวันพรุ่งนี้กากหมูเจียวเอง ทำสองอย่างพร้อมกันเลยนะร้านดิฉันน่ะทอดปลาแบ่งเวลาทอดปลาทอดปลาเสร็จทอดหมูต่อ กระทะ 4-5 กระทะ ทอดกันทั้งวัน ทำสดใหม่กากหมูนี่ต้องเจียวใหม่เท่านั้นไม่มีแบบเจียววันนี้แล้วเอาไปปรุงพรุ่งนี้ไม่มี ปรุงเสร็จปุ๊บตักเลยทันที เนี่ย ลูกค้าหลายคนน่ะแบบว่า อยากจะมาแบบรับของที่แบบหิวเลยใช่แม่ปูไปซื้อเลยปะแม่ปูลู่ชอบเที่ยวลองเปิดใจดูอ่ะลองเปิดใจดูน้ำพริกทำใหม่จริงๆนี่เดี๋ยวทำให้ดีให้ดูแบบนี้ค่ะนี่น้ำพริกของเราเป็นแบบนี้ค่ะพี่ แบบนี้เลย ปรุงเสร็จปุ๊บก็ตักเลยใส่ถุงเลยใส่ถุงแล้วซีลด้วยนะคะใส่ถุงแล้วซีลแล้วส่งให้ลูกค้านี่ค่ะของเราเป็นแบบนี้จะต้องแบบนี้เท่านั้น
ใครที่ช้ำใจกับการเมือง
นี่นะฮะไม่ต้องฟังเสียงหรอก นี่จะเป็นแบบนี้เราจะคลุกแบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยคลุกแบบนี้นี่น้ำพริกกากหมูนะคะนี่สดๆแบบนี้นี่กากหมูเจียวเสร็จแล้วเราก็มาคลุกกับเครื่องน้ำพริก ที่มีหอมกระเทียมที่เราเจียวเองแบบนี้เลยคลุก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 แบบนี้นี่แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะมาใส่แพคเกจจิ้งแบบนี้ นี่ทำสดใหม่ ที่ปรุงเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่พร้อมขาย โรยใบมะกรูดให้มันดูสวยงาม ฉะนั้นโอกาสที่กากหมูจะเหม็นหืนเนี่ยแทบน้อยมาก แทบน้อยมากแทบเป็นไปไม่ได้เลย นะคะ บอกแค่นี้แหละกดได้เลย850 805 860ท่าน กดได้เลยไม่เชื่อก็ ปลาไม่พีค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่ง ตอนนี้ออเดอร์ไม่ได้เยอะที่เราขึ้น pre-order เพราะว่าเราเผื่อไว้ตอนนั้นที่เราไปไลฟ์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็เลยแบบ มันวันนั้นมันเป็นได้เป็นพันออเดอร์มันก็จำเป็นต้อง pre นี่นี่ นี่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  นี่นี่ นี่เห็นไหม ได้ชิ้นใหญ่มากค่ะตอนนั้นราคาสูงกว่านี้คิดว่าจะได้ชิ้นเล็กพอเปิดมาชิ้นโตไม่ผิดหวังเลยใช่ ก็มันก็สมราคาปลาอินทรีเราปลาอินทรีเนี่ยเรารับเฉพาะปลาที่ตัวไซส์แบบ3 โลขึ้นเท่านั้นไซส์เล็กก็ไม่รับค่ะเพราะว่า อยากให้ลูกค้าแบบ เดี๋ยวดูนะฮะ หาก่อน ที่แบบพนักงานไปเอาปลานะหาไม่เจอ กดได้เลยค่ะปลากดได้เลยปลาได้น้ำพริกได้แม่ ไว้ใจกดเถอะไม่ผิดหวังหรอก บ่ผิดหวังจ้าบ่ผิดหวังจ้ะ กดโหลดปลาตะกร้า4นะคะ น้ำพริกตะกร้า3ปลาตะกร้า4เด้อ น้ำพริกตะกร้า3เด้อ เจอรูปไปปืด นี่ดูเนื้อปลาสด ดูเนื้อปลาสดเราดูเนื้อปลาสดเรา ดูเนื้อปลาสด อินทรีสด พูดถึงอินทรีสดพรุ่งนี้กินสักชิ้นสองชิ้นดีกว่าไหม จะได้เลิศๆหนึ่งบ้านได้เลยนะคะ700กว่าท่าน ปลายจะเที่ยงคืนแล้วอยู่ต่ออีกนิดละกันอยู่ต่อเลยได้ไหม ไม่อยากเสียลูกค้า ไปเข้าร่วมแล้วขอบคุณนะคะลองดูลองเปิดใจไม่ได้ว่าอะไรก็ลองสั่งกันไปดู ถ้าอร่อยก็ค่อยสั่งซ้ำถ้าไม่อร่อยก็ครั้งเดียวให้ด่าได้ด้วย <laughs> อนุญาตให้ด่าได้ สวัสดีค่ะจากสวิตมาสั่งปลาให้แม่กับพี่สาวอีกแล้วเนี่ยพี่คนนี้เขาเก่งมากเลยนะเขาอยู่ต่างประเทศแต่เขามีซิมไทยเนี่ยดิฉันนะดิฉันมี FC อยู่ต่างประเทศเยอะทุกคนถ้าใครอยู่ต่างประเทศแล้วอยากสั่งสินค้าไทยให้แม่ให้พี่ให้น้องนะหรือให้ญาติที่อยู่ไทยคุณเอาซิมจากไทยไป เนี่ยแล้วคุณจะสามารถกดสั่งของใน TikTok ได้เพราะเวลาพี่เขาใส่ชื่อที่อยู่เขาก็จะใส่ที่อยู่บ้านแม่เขา เนี่ยเลิศ แต่ถ้าให้ส่งให้พี่ที่ต่างประเทศส่งไม่ได้นะ ต้องกลับมาที่ไทยนะต้องกลับมาที่ไทยนะ ไม่สามารถส่งได้นะ419เหลือแค่390ค่ะจาก429ปกติ429นะคะ400กรัมตอนนี้เหลือแค่390แพ็คใหญ่จะได้ปลาอินทรี 3-5 ชิ้น ค่ะ694ท่าน หนึ่งบ้านมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไป กดเลยขอบคุณนะคะ86คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ กดเลยเด้อ682ท่าน นี่121สินค้าที่ขายได้ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่จันเพนค่ะคุณแม่จันเพน คุณแม่จันเพนขออีก13ออเดอร์นะคะทุกคนขออีก13ออเดอร์ คุณแม่จันเพนเด่นนภากำลังดูสินค้าหมายเลข1 712ท่านสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีทุกคนนอนดึกนะคะอยู่ระยองก็หาทานยากค่ะปลาอินทรีเนื้อแน่นๆค่ะมันปกติมันจะเป็นอินทรีแบบอินทรีแบบดองอินทรีแบบอะไรอะฟรีแต่มันเนื้อมันไม่สด เนื้อมันไม่สดแต่บอกก่อนนะว่าปลาดิฉันน่ะอาจจะขายได้อีกไม่รู้จะหลังจากเดือนนี้จะขายได้ไหมนะเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องขนส่งคือถ้าดิฉันส่งของให้ลูกค้าแล้วถ้าปลาเสียหายเยอะแล้วจากอากาศที่มันร้อนขึ้นและปลามันขนส่งเนาะอากาศมันอบอ่ะก็ดิฉันก็ขายไม่ได้แล้วนะ ทุกคนฉะนั้นต้องรีบกินนะถ้าใครอยากกินปลาอินทรีแดดเดียวอ่ะ ต้องรีบแล้วนะเพราะเราทำสดใหม่ เราพยายามรักษาคุณภาพ ทำสดใหม่นะฉะนั้นก็ ต้องรีบ ไป ต้องรีบนะคะ ต้องรีบต้องรีบ ต้องรีบ เพราะเดี๋ยวจะขายทุเรียนแล้วไง เมษาขายทุเรียนแล้วตอนนี้ลูกค้าเริ่มถามกันเยอะแหละหลายคนแหละ สังเกตดูนะขึ้นไลฟ์ทุกวันมีแต่คนถามแล้วเริ่มถามแล้วว่าแพรรี่ขายทุเรียนเมื่อไหร่แพรรี่ขายทุเรียนเมื่อไหร่ ฉะนั้นก็ต้องรีบนะ เอามาทอดน้ำปลาทำยำมะม่วงโอเคเลิศคุณแม่ปูไป จัดไปขอบคุณที่อุดหนุนนะคะเนี่ยอยู่ระยองยังมาอุดหนุนเลยดิฉันมีลูกค้าหมดนะระยองก็มีหลายคนตราดก็มีหลายคน พี่เป็นญาติกับเสือคิมเหรอครับใช่ค่ะเสือคิมเป็นน้องค่ะ เสือคิมเป็นน้องเป็นลูกของน้าน้องสาวแม่ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะเสือคิมเป็นลูกน้า น้าเสียไปแล้วเสียไปนานแล้วเสียตั้งแต่ดิฉันยังเด็กๆน้าเสียไปนานแล้ว ทำไมคะ FC มาตลอดขอบคุณค่ะ ฝากแบบเชียร์นางด้วยนะเก่งเป็นนักมวยที่เก่ง กำลังดูสินค้าหมายเลข4ขอบคุณค่ะ ใช่เก่งอดทน อดทนเขาเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว ยายตีป้าตีอย่างเงี้ยไม่มีร้องนะไม่ร้องเลยใครตีมันก็ไม่ร้องมันทนมาก มันทนมันเป็นเด็กอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว ทน ใครตีใครอะไรเนี่ยทนแต่ดีได้แบบไปถูกทางไปทางมวยเพราะว่าเป็นคนแบบทนน่ะ เป็นนักต่อสู้ไฟติ้ง ก็ไปเป็นนักมวยเพื่อนกับตะวันฉายไง ตะวันฉายน่าสงสารมากเลยอะที่กระดูกหักอะ กระดูกหักเสียวเลยนะเป็นดิฉันที่จะไม่กล้าต่อยมวยอีกเลยนะถ้าสมมติว่ากระดูกหักอะ ถ้าขึ้นชกเนี่ยคือจะระแวงขาละ คือระแวงขาก่อนละไม่กล้าเตะละ กระดูกอันนี้ กระดูกแตกแต่นักมวยอะเป็นอาชีพที่แบบว่าอันนี้มากนะ นักมวยอะ เป็นอาชีพที่ต้องเอาร่างกายแบบว่าโอ้โหใช้ร่างกายหนักมาก เป็นอาชีพที่แบบ เอาร่างกายแลกเงินน่ะ หนักนะ ขึ้นสังเวียนแต่ละทีไม่รู้จะโดนอะไรบ้างอ่ะ บางคนพออายุเยอะๆมีปัญหาหมดนะกระดูกแบบ กะโหลกอะร้าวหมด กว่าจะเลิกต่อยมวยอะ <laughs> กว่าจะเลิกต่อยมวยอะใช่ไหมทุกคนกว่าจะเลิกต่อยมวยอะไม่รู้โดนอะไรมาบ้างหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้ย ใครที่แบบรอดมาได้นี่ถือว่าสุดยอด ถือว่าสุดยอดนะ ถือว่าสุดยอดถือว่าเก่งอะ กำลังดูสินค้าหมายเลข3ขอบคุณค่ะคนขายเสื้อแนววินเทจเพิ่มสินค้าหมายเลข4ลงในตะกร้าขอบคุณนะคะ ไป1บ้าน2บ้านนะกดได้เลยใครใจดีกดได้เลยแม่ค้าขออีกนิดนึง เคยดูหนังเกี่ยวกับมวยช้ำในถ่ายเป็นเลือดใช่มันไม่ใช่โอ้โหไม่ง่ายนะนักมวยเนี่ยยอมใจจริงๆยอมใจแต่มันก็จำเป็นบางคนน่ะคือถ้าเรามีความสามารถด้านนี้เราไม่ไปต่อมันก็น่าเสียดายเพราะว่าถ้าเราจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวทางอื่นนะบางทีมันไม่ได้ถ้าโอกาสมันมาแล้วอย่างเงี้ยโอกาสมันมาเราฝีไม้ลายมือเราดีอะไรอย่างเงี้ยอายุยังน้อยร่างกายแข็งแรงมันไปได้มันก็รวยได้เลยนะนักมวย รวยได้เลยสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่ว่าต้องเก็บเพราะว่านักมวยเนี่ยพอไปช่วงชีวิตหนึ่งแล้วถ้าอายุเยอะมันต่อยไม่ได้แล้วถ้าไม่เก็บเงินไม่ต่อยอดไม่ทำธุรกิจนะเงินหมด นี่เห็นไหมที่เป็นข่าวอะที่เป็นแบบนักมวยแบบแชมป์โอลิมปิกแชมป์อะไรพออายุเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีตังค์ตังค์หมด ตังค์หมดไม่มีใครดูแล ต้องแบบเก็บเงินต้องเก็บเงิน ต้องแบบเก็บเงินพวกนักกีฬาเพราะว่าช่วงมันจะได้ช่วงวัยหนึ่งแค่นั้นแหละ ทุกกีฬาเลยช่วงวัยหนึ่งพอเราอายุเยอะแล้วมันไม่ได้แล้วมันต้องไปต่อยอดไปทำธุรกิจทำอะไร ต้องไปทำธุรกิจ ลูกขาวผ่องได้เงินมา ไล่ซื้อที่ใช่ต้องแบบนั้นน่ะต้องเป็นหัวทุนนักธุรกิจอ่ะคือตอนที่เรายังรุ่งๆอยู่เนี่ยต่อยทีบางทีได้เงินเยอะหลายล้านน่ะเป็นล้านล้านน่ะ เอาเงินไปซื้อธุรกิจเลยเหมือนบัวคงบัวขาวใช่ไหมซื้อไร่ซื้อนาซื้อที่ไว้ ทำธุรกิจ ก็สบายพอแบบเลิกต่อยมวยแล้วก็สบาย ทำธุรกิจหมดดิฉันยังเคยไปเลยของพี่อะไรวะ เป็นค่ายมวยไปถ่ายหนังด้วยนะตอนเป็นพระก็เคยไปสึกแล้วก็ไปซ้ำอีก อยู่ตรงเขาชื่อพี่อะไรวะ นักมวยหล่อๆหน่อยอะยุคเดียวกับพวกเขาทรายอะใครนะเขาชื่ออะไรนะทุกคน ใครวะพี่อะไรวะ จำชื่อไม่ได้วะ ก็มีค่ายมวยอยู่แถวสายไหมอะสามารถ พี่สามารถ ตอนเป็นพระอะดิฉันก็เคยไปนะ ตลกมากแล้วพอสึกแล้วไปอีกรอบนึงเขาก็มองดิฉันเขาก็แบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะดิฉันเคยไปสวดมนต์เลยเขาทำบุญสวดมนต์บนเวทีมวยเลย <laughs> สวดมนต์ <laughs> ไปสวดมนต์เขาทำบุญแต่เขาหล่อนะเขาอายุเยอะแล้วเขายังหล่ออยู่เลยแล้วพออีกทีนึงไปถ่ายรายการ ไม่ใช่ไปถ่ายรายการไปถ่ายละครช่อง8ไปถ่ายละครช่อง8แต่ว่าเขาใช้ค่ายมวย ตะวันเป็นพระเอก ตะวันก็เป็นนักกีฬาเก่านะเป็นนักแบด เป็นพระเอกช่อง8อะตะวันน่ารักฟันกระต่าย ฟันกระต่าย แล้วดิฉันก็ไปเล่น ก็ไปที่ค่าย <laughs> เขาก็มองดิฉันแปลกๆทำตัวไม่ถูกนะกูจะยังไงกับมึงดีเนี่ยกูเคยไหว้มึงอยู่นะกูจะยังไงกับมึงดีวะ กำลังดูสินค้าหมายเลข3ขอบคุณค่ะ592คนหนึ่งบ้านนะคะกดน้ำพริกให้หน่อยนะเกินเวลามาแล้วเนี่ยไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อเกินเวลามาแล้ว ไม่ได้ไปต่อยมวย ไม่ได้ไปต่อยมวยค่ะ ไป589ท่าน589ท่านนะคะขอหนึ่งบ้านเด้อ ขอหนึ่งบ้านใครใจดีมาเลย ป้าต้อยอ่ะป้าต้อยมาแล้วป้าต้อยไหนเนี่ยป้าต้อยคนเดิมป่ะเนี่ยใช่ป้าต้อยที่ซื้อบ่อยๆหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป้าต้อยที่ซื้อบ่อยๆหรือเปล่าเนี่ย เขารวมแล้วขอบคุณนะคะ580ท่าน จะมีอยู่หนึ่งต้อยที่ซื้อบ่อยๆมาก อุดหนุนบ่อย น้ำเต้าหู้หมดดื่มไมโลแทนสรุปปวดท้องนอนไม่หลับจบที่ไข่และฝรั่งอ๋ออันนี้คือบ่นให้ฟังใช่ไหมคะ เนาะอันนี้น่าจะเป็นบ่นให้ฟังเนาะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนขายใช่ไหม น้ำเต้าหู้หมดดื่มไมโลแทนสรุปปวดท้องหิวนอนไม่หลับจบที่ไข่และฝรั่ง <laughs> อันนี้เป็นอะไรคะบอกเล่าเนาะเป็นประโยคบอกเล่า โลกทิพย์ซื้อสินค้าหมายเลข4 95 คน 95 คน <laughs> ที่หลังซื้อน้ำเต้าหู้เซเว่นก็มีนะเป็นขวดๆอ่ะแบบหวานน้อยอ่ะ ดิฉันก็ซื้อมากินบ่อยอยู่นะรสชาติกลมกล่อมอยู่น้ำเต้าหู้อ่ะ น้ำเต้าหู้อ๋อบอกเล่าโอเคน้ำเต้าหู้ ก็เลิศอยู่นะเต้าหู้ แต่สู้ที่เขาแบบทำแบบไอ้นี่ไม่ได้เนาะที่ทำแบบขายอ่ะทำแบบร้านรถเข็นน่ะอร่อย <laughs> ไปจบที่ไข่และฝรั่งดีค่ะกินไข่ดีฝรั่งก็ดี ฝรั่งวิตามินสูงนะเห็นแบบนั้นน่ะ สองชิ้นได้ค่ะไม่เป็นไร โอ้วันนี้คนสั่งปลาเยอะแฮะเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน โอ้ โหคนสั่งปลา71ออเดอร์เลยเหรอ วันนี้น้ำพริกขายไม่ดีนะปลาเขามาแซงเว้ย วันนี้น้ำพริกตกมาอยู่ที่2ปกติทุกวันน้ำพริกจะออเดอร์แน่นทุกคนกดปลาเลยค่ะแสดงว่าปลาอร่อยไปขึ้นฮอต143แล้ว วันนี้ปลาไป70ออเดอร์แล้วนะ วันนี้ปลาไป70ออเดอร์แล้วนะ ปลาเขามานะวันนี้กดได้นะ